สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านทุกคนเพื่อนๆชาว YouTube เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่นะคะ พี่นีจะมาพูดถึง คลิปนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงนะ บางครั้งเราคิดว่าเราจะพูดไป คนก็จะดูถูกเนาะ หรือว่า เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะคิดยังไงนะที่เราเออ ออกมาพูดในคลิปนี้ คือเมื่อสักพักเนาะตอนที่พี่นีขึ้นไลฟ์ พี่นีก็ยังสนุกอยู่นะ ไม่ได้คิดอะไรนะ ก็ตอนขึ้นไลฟ์ ก็ยังแบบเอ๊ะเสียงโทรศัพท์เสียงอะไร message เข้ามาเนาะ แต่พี่นีปิดเสียง ก็มีผู้หวังดีเนาะ ผู้หวังดีเขาก็ เขียนมาบอกเขาพยายามโทรมาหาเราแล้วเขาเขียนมาบอกว่าเขามีเรื่อง ธุระด่วน อยากจะคุย อยากจะคุยให้ฟังเนาะถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้คุยกับเราเขาจะนอนไม่หลับนะก็ ผู้หวังดีก็จะเป็นผู้หญิงเนาะ เขาก็คิดไตร่ตรองมา ทั้งวันนะว่าเขาจะบอกพี่นีดีไหมนะคะ แต่เขาปรึกษากันแล้ว เขาก็ อยากให้พี่นีได้รับรู้เรื่องนี้เนาะ พี่นีก็คิดว่าพี่นีจะเอามาพูด ดีไหมนะคะ เอามาเล่าดีไหม แต่บางครั้งเรื่องราวของพี่นีเรื่องอันนี้เนาะ มันอาจจะเป็นอุทาหรณ์ ให้หลายๆคนได้ รู้แล้วก็ได้ระวัง ทุกคนจะคิดยังไงเนาะ ถ้าเป็น เอฟ ซี เก่าๆก็จะรู้ ดีนะคะ จะรู้ดีว่า เรื่องราวของพี่นีเป็นยังไงเนาะ ก็อย่างพี่นีได้คบกันกับถ้า เอฟ ซี ใหม่เนาะ เอฟ ซี เก่าก็ อย่างพี่นีคบกันกับป๋าเหล่มาได้แปดปีนะ เรื่องราวที่เราได้คบกันมาก่อนจะคบกันมามันเป็นยังไงนะ เออ พี่นีก็เคยเล่ามาแล้วเนาะ แล้วตอนนี้พี่นีก็ ช่วงหลังๆมานี่คือว่าอาการมันเยอะนะกับป๋าเหล่เยอะมากนะคะป๋าเหล่ คือผู้ชายที่เขา พาพี่นีออกเที่ยวแล้วก็ช่วยเหลือเรื่องการเงินอะไรนะคะ ก็มันก็ไม่มากไม่มายอะไรแต่ก็ เราก็มีเขา แต่เขาเป็นคนเจ้าชู้ เราก็ได้เห็น บทบาทและคนที่ลูกเราหรือใครก็จะไปเห็น เขาบ่อยๆนะคะ และเรื่องที่พี่นีปิดบังมานานแล้วนะคะ ไม่กล้าบอกออกสื่อนะคะ เกี่ยวกับเพื่อนรักของเรานะเพื่อนคนฝรั่งเนาะ เป็นเพื่อน ของพี่นีนะเขาก็ได้ไปเจอกันกับป๋าเหลหนึ่งครั้ง ก็ เมื่อปี ที่แล้วเนาะ ได้เจอหนึ่งครั้งในวันเกิดของลูกสะใภ้ แล้วเขาก็ได้ พี่นีก็ ปล่อยให้พวกเขาอยู่ด้วยกันนะเพราะว่าเราเป็นคนทำกับข้าว เราก็เป็นคนที่ทำกับข้าว แล้วเราก็เลยไม่มีเวลานะคะเขาก็เล่นเกมเล่นอะไรไปด้วยกันเนาะ เราอยู่ในกลุ่ม ของ ของกลุ่มเพื่อนพี่นีเนาะ เขาก็จะมีเวลาคุยกันอะไรกันนะคะแต่พี่นีก็เออไม่ได้คิดระแวงอะไรนะแต่ เราจะพูดยังไงล่ะมันจุกอกนะคะทุกคนมันจุกอก เพราะว่าเรื่องนี้เราไม่อยากจะเอามาพูดนะคะแต่ว่า ก็อยาก จะเอามาพูดให้เป็นอุทาหรณ์นะคะ ว่าเพื่อนรัก <laughs> เพื่อนรักนะเพื่อนรักก็เพื่อนสาวคนนี้นะก็เป็นเพื่อนคบกันมาก็เหมือนก็เป็นเพื่อนรักมีอะไรก็ปรึกษากัน คุยกันอะไรอย่าเยอะแยะปลอบใจนะส่วนใหญ่เราจะเป็นคนปลอบใจเขามากกว่า นะคะ เราก็จะเป็นคนทำหน้าให้เขา แล้วก็เออ นวดให้เขาตอนสมัยเรามีแรงเนาะ รักษาเขา จน เขาดีขึ้นแล้วเขาดูเหมือนยังเป็นสาวอยู่เนาะ เขาก็รุ่น อายุมากกว่าพี่นี สองปีสามปีแต่เขาดูเหมือนคนไม่ได้มีมีอายุนะเพราะเขาก็มีฐานะ เป็นคนที่มีฐานะ ดีนะคะ เมื่อสมัยก่อน เขา เคยขอไปเดินกับพวกเราเนาะเมื่อ นานมาแล้วเนาะ เขาอยากรู้จักกันปาเหล่ก็อยากรู้จักเขาเขาก็อยากรู้จักปาเหล่นะคะเพื่อนของพี่นี แต่ ความที่ว่าเรามีลางสังหรณ์เราก็พยายามไม่ให้คนสองคนนี้รู้จักกันเนาะ เราก็เหมือนว่าเราเป็น เราจะพูดถึงเพื่อนคนนี้ ให้ปาเลฟัง บ่อยๆแล้วก็ เราจะพูดเกี่ยวกับปาเล ในทางที่ดีเนาะ ไม่ได้พูดในทางที่ร้ายเนาะบอกเออเขาฉันอยู่กับปาเลแล้วฉันมีความสุขเขาพาฉันไปเที่ยวอะไรเขาช่วยเหลือฉัน ไอ้สิ่งไม่ดีเราก็ไม่ค่อยเอาไปพูดนะคะว่าแกเจ้าชู้แกอย่างงู้นอย่างนี้นะเราก็ไม่ค่อยเออ ไม่ค่อยไปพูดให้เพื่อนคนนี้ฟังนะเราจะพูดแต่ในเรื่องที่ดีจนเพื่อนเราก็อยากรู้จักปาเล แล้วเราก็จะพูดเกี่ยวกับเพื่อนของเราให้ปาเลฟังว่า ฉันสงสารเพื่อนฉันนะรักใครก็ผิดหวังนะทั้งๆที่เขาก็เป็นคนมีเงิน ไปเที่ยวไหนเขาก็จะออกเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทำไมเขา ไม่มีโชคเรื่องความรักเนาะ อันนี้พี่นีย้อนนะย้อน จนทำให้คนสองคนเขาอยากรู้จักกันขอไปเดินด้วยหลายครั้ง มีอยู่ช่วงหนึ่งพี่นีตกลงให้เขา ไปเดินด้วยแต่ พอพี่นีหันมาคิด ไปว่าเอ๊ะ มันมีลางสังหรณ์ว่า ถ้าคนสองคนนี้ไปเจอกันแล้วเขา แล้วเราไปใช้เวลาการเดินตลอดทั้งวันเนาะ เออมันจะมีมือที่สามเนาะ เขาอยากไปกับเราไปเดินอะไรอย่างเงี้ย เราก็มาคิดเลยว่าเหมือนกับว่าคนเขาอยากเจอกันเราเหมือนกับว่าเราจะเป็นแม่สื่อโดยไม่รู้ตัวหรือเปล่านะคะ ช่วงหนึ่งเนาะก็หลายปีมาละ สองปีหรือสามปีมาแล้วเนาะ แล้วตอนนี้เออ เราก็มาชะล่าใจอีกนะคะมาชะล่าใจตอนวันเกิดของลูกสะใภ้เขาจัด เมื่อปีที่แล้วเนาะ หน้าร้อนปีที่แล้วจัดวันเกิด คนร้อยยี่สิบกว่าคนนะพี่นีก็ทำกับข้าวคนเดียวเนาะ มันก็จะวิ่ง วิ่งทางกับข้าวก็ไม่ได้มีเวลาที่จะไป คุยไปเล่นไปหัวกับใครเนาะจะ แค่ตอนสุดท้ายมันก็เหมือนว่าเป็นธรรมดานะ มันมีความรู้สึกว่าเขาสองคนก็ ไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรนะคะ ว่ามันจะเออเออ ผิดแปลกไปเนาะ แต่เหตุการณ์ที่เราไม่รู้นะคะ ไม่รู้ คือเพื่อน ประมาณหลังจากวันเกิดเกือบหนึ่งเดือนนะคะ เพื่อนมารับสารภาพว่า ขอโทษ ให้เขาไม่สามารถที่จะมาปิดบังพี่นีได้นะเมื่อปีที่แล้วนะ เพื่อนของเรานะ บอก ฉันขอโทษ ฉันไม่สามารถที่จะเก็บความอะไรข้างในไว้ได้ เหมือนกับว่าฉันปิดบังเธอ เหมือนกับฉันเอ่ออะไร เขาแลกเบอร์โทรศัพท์กันกับป๋าเหล่แล้วเขาก็ตัดสินใจไปเที่ยวด้วยกันสามวันนะคะ นอนสองคืนที่โรงแรมแต่ต่างคนต่างนอน เขามาคุยให้พี่นีฟัง เขาบอกว่าเขาไปได้พักไปเที่ยวสองคืนสามวัน แต่ว่านอนคนละห้องนะคะ เช่าโรงแรมเดียวกันแต่ว่านอนคนละห้อง แต่กลางวันตอนเช้าก็เออทานอาหารเช้าด้วยกัน แล้วก็กลางวันก็ไปเดินกันเนี่ยไปเที่ยวกัน แล้วก็กลางคืนก็กินข้าวกัน แล้วก็ต่างคนต่างนอนนะคะ พี่นีได้ฟังเขามารับสารภาพ เชื่อไหมพี่นีจุกนะ พี่นีจุกนะ แต่เป็นคนที่อดทนนะ เพื่อนก็มากอดเราร้องไห้นะ ขอโทษ ขอโทษนะ เราก็ไม่เคยจะไปบอกกับป๋าเหล่นะ เขาบอกว่าเขาไม่ติดต่อกับป๋าเหล่อีกแล้ว เขาบอกว่าเขาผิด เขามีความรู้สึกว่าเขาผิด เขาขอโทษ เพราะเขาเหงา เขาอยากมีเพื่อนไปเที่ยว เขาคิดว่าแค่ไปเที่ยวกันเฉยๆนะคะ คือใน ณ ช่วงนั้นเขาไม่ได้คิดผิดหรือถูก เพราะว่าเขาคิดอย่างเดียวว่า เออ ไปเที่ยว ไม่มีอะไรกัน แต่เพื่อนบอกว่าถ้าสมมติว่าเขาคบกันติดต่อกันไปอีก มันก็จะไปไกลนะคะ ไปไกล เราจุกนะคะ เราฟังเพื่อนเราก็จุก เราก็แค้นนะ เราก็ให้อภัยเพื่อน ทั้งๆที่เราก็ ทุกครั้งที่เรามองเพื่อนเราก็ยิ้มนะ เรายังเป็นเพื่อนกันอยู่ ในความเป็นเพื่อนนะ เรายังเป็น แต่บางครั้งเราก็จะถามตัวเองว่า เขาทำได้ยังไง สมมุติว่าเราไปทำเหมือนเขา เขาจะกล้า เราไปพูดว่าฉันไปนอนกับ เออ ไปเที่ยวกับผัวเธอแล้วนะ ไปกินข้าวกับผัวเธอแล้วนะ เพื่อนจะคิดยังไง ถ้าเป็นสมมุติว่าเป็นตัวเรานะ แต่เราให้อภัยเพื่อน เป็นเวลาหนึ่งปีที่เราไม่เคยไปพูดให้ป๋าเหลฟังว่า ไม่ถามด้วยนะ ไม่เคยถามว่าคุณไปเที่ยวกับเพื่อนฉันนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเราเก็บ เก็บเอาไว้หมด ไม่ ติไม่ตะไม่ทักอะไรเลย ไม่พูดอะไรเลย เราก็แปลกใจนะ ว่าบางครั้งป๋าเหล่จะถามแบบว่า เธอยังเอ่อติดต่อกับเพื่อนเธอไหมเพื่อนเธอยังมาหาไหมบางทีป๋าเหล่จะถามเรา เราก็บอก ไม่ค่อยมา ก็แกล้งบอกว่า นานๆมาทีก็พูดอย่างเงี้ย แกก็นั่งอืม เราก็ไม่เราก็เรารู้อยู่ในใจทำไมแกถาม แต่เราไม่กล้า เราเราไม่ใช่ว่าไม่กล้า เราเก็บ เราเก็บเอาไว้นะ เราจะ ดูพฤติกรรมของเพื่อนเรา กับป๋าเหล่ แต่เราเรารู้ว่าเราจะต้องเคลียร์ปัญหานี้เราจะต้องจัดการยังไง แต่เรายังช่างอยู่ เรายังนั่นอยู่ เราก็ชื่นชมเขาอยู่ เราคิดว่าจำคำพูดของแกไว้ว่า ถึงแกจะไปตรงไหน แกไม่ทิ้งเรานะคะ แกไม่ทิ้งเรา แต่หนักหนักเข้าหนักหนักเข้านะคะ มันเยอะนะคะ เราก็เก็บเอาไว้ จนมาสามเดือน เออเดือนเออ กุมภาพันธ์ ก่อนเดือนกุมภาพันธ์แล้วแหละ ที่เรา คิดนะว่า เอ๊ะ มันผิดปกติ นัดเราแล้วก็ป่วยกระทันหันมาไม่ได้ ไปตรวจหัวใจเป็นนู่นเป็นนี่ แล้วก็ มาเฝ้าไข้เรา สองคืน สามวันนะที่อยู่ตรงนี้นะ แต่เพราะว่า เป็นทางผ่าน เขาบอกว่าเขามีนัดกินข้าว เขามีนัดกินข้าว แล้วเขาจะต้องไปนู่นไปนี่นะ เราก็ไม่รู้ว่าเขานัด เขาก็บอกว่านัดกับญาติ นัดกับเพื่อน นัดอะไร เราก็ไม่ไม่อยากสนใจนะ ไม่อยากจะฟังคำพูดของแก เรารู้แหละว่าคำพูดของแกบางทีก็จริงไม่จริง คือว่าเราไม่จับ แต่หลังจากนั้นสามอาทิตย์มันมีการรู้สึกว่าที่มาเฝ้าไข้เรา หลังจากนั้นสามอาทิตย์จนมาถึงเดือนกุมภาพันธ์ มันก็จะเรานัดกันจะเป็นวันเกิดของลูกอะไรเงี้ย เรารู้ว่ามันเป็นลูกของเราไม่ใช่ลูกของเขา ก็สามารถจะผิดได้ แต่เพียงแต่ว่าขอให้พูดนะคะ อยู่ๆเขาไป อีกหนึ่งประเทศหนึ่งนะคะ โดยที่ไม่บอกเล่าเก้าสิบไม่ติดต่อไม่อะไรจะบอกจะพูดจะอะไรก็ไม่นั่นนะ เราก็คิดแล้วมันจบมันหมดเวลาแล้วนะคะกับป๋าเหล่ มันหมดเวลาแล้ว เราก็ตัดสินใจ เพราะเราอยู่กับเขา เราก็ต้องดื่มสุราดื่ม เอ่อของที่ว่าต้องห้ามสำหรับเรา เพราะว่าเขาเป็นคนดื่ม แล้วเราก็ไม่รู้วันไหนจะได้เจอกันวันไหนจะไปเที่ยวกันวันไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็มานั่งคิดว่า พอนีเพราะว่า มันทำร้ายจิตใจเรานะคะ เราก็ตัด จากเดือนเออ ก่อนเดือนอะไร <laughs> ก่อนเดือนกุมภาเขาเรียกเดือนอะไรล่ะ <laughs> เดือนหนึ่งอะ เดือนหนึ่งอะ มกราเหรอธันวามกรา เดือนมกราเนาะ เราก็ไม่ได้เจอกันแล้วก็เดือนเออ จนมาถึงเดือนกุมภา เราก็ไม่ได้เจอกัน แล้ววันวาเลนไทน์เขาก็ไปอยู่กับอีกคนนั้นพี่นีคิดนะแต่เขาบอกเขาไปกับญาติเขา แต่ว่าพี่นีตัดนะใครอย่าคิดว่าการตัดรัก ตัดสวาทมันไม่เจ็บปวดมันเจ็บนะมันทรมานนะ มันก็ยังใจหายแวบๆแต่เราคิดว่าเราตัดเขาแล้ว ถึงจะเจ็บเราก็ทนเราก็อยู่ เราอยู่ให้ได้ เพราะเรามาคนเดียวเราก็ไปคนเดียว มันหมดเวลาแล้วนะมีผู้ชายมาจีบเราเราก็ไม่สนนะคะเราคุยด้วยนิดหน่อยแต่เราไม่ยอมเจอกับใครเราไม่ยอมไปดื่มไปกินไปเที่ยวเราอยู่ของเราคนเดียวมืดมาเราก็นอนนะคะเราขึ้นไลฟ์เราก็ทำคลิปเราก็อยู่ของเรานะคะ มีอะไรทำเราก็ทำเหงาเราก็เดินไปหาลูกเราก็เดินของเราไปเรื่อยๆเพื่อจะรักษาแผลใจเราก็ อยู่คนเดียวให้ได้นะคะ แต่วันนี้ เรา คุยโทรศัพท์ เป็นชั่วโมงนะคะกับผู้หวังดีนะผู้หวังดีก็คือ เขาจะเป็นเพื่อน ทางเพื่อนทางฝ่ายของ เพื่อนปาเลนะ เมื่อคืนนี้เขาไปดูคอนเสิร์ตนะคะเขาไปดูคอนเสิร์ต พี่นีก็จะไม่อยากฟังพูดมากนะ เกี่ยวนะก็ไปดู คอนเสิร์ต แล้วเขาก็ได้ไปเจอกันนะคะ <laughs> ไปเจอป๋าเหล่กับเพื่อนของเรานะคะ ก็ไปเจอกันกับป๋าเหล่ กับเพื่อนของเรา ผู้หวังดี เขาก็ทักทายกันแล้วเขาก็ตกกระใจนะคะเพราะว่าเขาจำเพื่อนของเราได้ ถ้าเกิดว่าไปกับคนอื่น ผู้หวังดี จะไม่โทรมาบอกเรา จะไม่พูดให้เราฟัง แต่ไปกับผู้หญิงคนนี้เขาจำเป็นที่จะต้อง มาพูดให้เราฟัง เพราะว่า เขาเก็บไว้ไม่ได้นะเขาเก็บไว้ไม่ได้ พอเขาไปเห็นกันเขาก็ตกใจนะแล้ว ผู้หวังดี ก็แค่สวัสดีแล้วก็ ต่างคนต่างไปเต้นนะคะก็ ห่างนะคะเขาก็ไม่คุยกันเขาก็ไม่คุย เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะคุยกับป๋าเหล่กับเพื่อนของเราได้ ผู้หวังดีเล่าให้ฟังว่า คืนนั้น เขาเจ็บ เขาบอกเขาอยากจะไปตบ เขาอยากจะไปทุบ เขาก็คิดตลอดนะ เป็นไปได้ไงอ่ะ เพื่อนรัก ทำเพื่อน เขาเป็นเพื่อนกันแล้วไปเจอกัน เขาก็งงนะเขาก็แปลกใจว่า คนสองคนนี้เขาไปด้วยกันได้ยังไงนะ นี่แหละค่ะที่เขาจำเป็น จะต้องบอกเรานะคะเพราะปกติเขาเห็นเขารู้อะไร เขาจะไม่บอกเราเพียงแต่ว่าเขาจะเตือนให้เรา ทิ้งห่างกับป๋าเหล่ เพราะว่าเขาจะพูดตลอดว่า ผู้ชายคนนี้ไม่เหมาะกับเธอ ฉันอยากให้เธอเลิกกัน ทั้งๆที่ว่าผู้หวังดีกับเรา มารู้จักกันก็มารู้จักกันก็เพราะว่าป๋าเหล่ ที่เราได้รู้จักกันนะคะแต่เราก็ได้มาเป็นเพื่อนกันเขาก็มาได้มาเออมาเป็นเพื่อนกับลูกเราลูกสะใภ้เราก็เรา นะคะถ้าเราพูดออกไป เอฟ ซี เก่าก็จะร้องอ๋อว่าใครนะคะแต่เราจะไม่เอ่ยว่าเขาเป็นใครเราพูดว่าเป็นผู้หวังดีก็แล้วกันนะ เขาก็จะบอกว่า ฉันขอโทษ ฉันจำเป็นต้องบอกต้องบอกเธอ เพราะว่าเขาไปกับเพื่อนเธอเพื่อนรักของเธอ ฉันตกใจฉันงงฉันช็อก มันเป็นไปได้ไง พี่นีก็บอกมันเป็นไปแล้ว พี่นีก็เล่าว่าเขาไปเที่ยวด้วยกัน หลังจากนั้น จากที่เขาไปเจอกันงานวันเกิด ของลูกสะใภ้เขาก็ไปด้วยกันเขาบอกเขาก็ตกใจนะ เพราะว่าเพื่อนฉันมาเล่าให้ฉันฟัง แล้วครั้งนี้ เราก็พูดให้ คนผู้หวังดีฟังว่า ฉันพูดให้กับเพื่อนฉันฟัง ครั้งสุดท้าย ว่าฉัน เลิกกับป๋าเหล่แล้วเลิกจริงๆเลิกคบกันจริงๆฉันเจอเขาสี่ห้าครั้ง หลังจาก เจอกับเพื่อนรักเนาะเพื่อนสาวเรา เจอสี่ห้าครั้งหลังจากที่เลิกกันกับป๋าเหล่ เขายังย้ำอีก แต่ครั้งสุดท้าย เขาถามว่าเธอเลิกกันบอกอืมแต่ฉันก็ ฉันเลิก พี่นีก็ไม่ได้พูดให้เขาฟังว่า พี่นีคิดถึงพี่นีก็บอกอืมมันก็เป็นธรรมดา แต่ฉันตัดแล้วฉันคิดว่าฉันตัดแล้วเพราะว่าฉันเออ ฉันไม่เอาเขาเขาก็ยังย้ำว่า เพื่อนสาวของเราก็ยังย้ำว่าเออ เมื่อเธอเลิกกับเขาแล้วเธอก็ไม่ต้องพูดถึงเขาฉันก็ไม่อยากจะฟังอีก ต่อไปนี้นะฉันเจอหน้าเธอเธออย่าไปพูดถึงเออป๋าเหล ให้เขาฟังอีกเธออย่ามาพูดเกี่ยวกับป๋าเหลให้ฉันฟังอีกเพื่อนพูดอย่างนี้เนาะ เราก็คิดว่าเออเพื่อนคงจะรำคาญไม่อยากจะฟัง ไม่อยากจะฟังเออเรื่องเศร้าๆเรื่องเดิมๆอะไรเนาะ เราก็ไม่ได้คิดอะไรนะ อันนี้เพื่อนก็หายไปนะ ก็หายไป ก็ไม่ได้คุยกันไม่ได้ติดต่อก็หายไปเนาะ เราก็ไม่รู้เนาะว่า มันเป็นไปได้ยังไงก็นี่แหละค่ะทุกคน มันเป็นไปได้หมด <laughs> มันเป็นไปได้ทุกอย่างมันก็สามารถเป็นไปได้ที่เอามาเล่าให้ฟังก็ <laughs> ก็อาจจะเป็นอุทาหรณ์นะ เราก็ไม่ได้เจ็บแต่เราก็จุกนะว่าโอ้โห เพื่อน เขาจะไม่เพื่อนคนนี้นะ เราให้อภัยเขามาแล้วนะ เขาจะไม่ได้ความ เขาจะไม่ได้เพื่อนอย่างเราอีกต่อไป เขา ในบ้านปลายอายุเยอะแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าเราเลิกกันกับป๋าเหล่ แต่เพื่อนของเรากับ ไปเอากันนะไปด้วยกัน เราก็ไม่สามารถที่จะกลับไปคืนดี กับเพื่อนคนนี้ได้ ก็ เราก็เอามาเล่าสู่กันฟังว่าต่อไปนี้ เพื่อนเขา มีความสุข หรือว่าเขามีความทุกข์เราก็คิดแต่ว่าเราจะไม่มี อ้อมแขนของเราไปกอด เขาเคยอกหักมากี่ครั้งก็เคยเจ็บมากี่ครั้งเขามาซบอกเราร้องไห้นะคะ กี่ครั้งที่เราโอ๋เขาเราปลอบใจเขาเราดูแลเขา แต่เวลาเราเจ็บเราไม่เคยเราไม่เคยไปซบอกใครนะเรามานั่งแพมปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อยู่ใน YouTube เนี่ยอยู่กับ เอฟ ซี นั่งอยู่งี้ เราพยายามปลอบใจตัวเองนั่ง เดินกับป่ากับดงกับนกกับหนูนะคะ หมูกับหมากาไก่พูดอยู่คนเดียวนะ กระโดดโลดเต้นอยู่คนเดียวนะไม่เคยนะไม่เคยที่จะเอาอก ไปซบไม่เคยเอาน้ำตาไปไหลในอกของเพื่อนอก แต่ว่าน้ำตาของเพื่อนน่ะ ร้อนเผาเผาทั้งร้อนทั้งเย็นนะเราจะกอดเอาไว้กอดเพื่อนปลอบใจเพื่อนไว้ตลอด ให้สู้ๆนะคะแต่วันนี้ เราคิดว่า เพื่อนเขาเก่งมากนะคะ สามารถเราไม่ได้ร้องไห้เพราะว่า เราเสียใจเพราะเรารู้ว่าป๋าเหล่แกเป็นคนอย่างนั้น แต่เรา ที่น้ำตาตกเพราะว่า มัน สิ่งที่มัน มันเป็นไปไม่ได้มันก็เป็นเนาะแต่แบบ จุกมากเลยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกคนนะคะก็มาเล่าสู่กันฟังเราก็คิดว่าเราจะไม่พูดนะ แต่มันนอนไม่หลับหรอกค่ะทุกคนมันนอนไม่หลับนะคะมัน ตอนเนี้ย ผู้หวังดีถ้าเขามาดูคลิปนี้เขาก็จะต้องรู้ว่าเราพูดถึงอะไรนะคะแต่เราก็บอกเขาแล้วว่าฉันคงจะเก็บไว้ไม่ได้ ฉันอาจจะพูดออกมานะแต่ว่าการพูดของฉันฉันก็จะไม่เอ่ยถึงใครนะคะ จะมีแต่ เธอกับฉันรู้ผู้หวังดีกับฉัน เราสองคนที่รู้นะคะสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ ใจ งงนะคะชีวิตมันงงนะคะทุกคน เหมือนละคร อย่าน้ำเน่า